สวัสดีวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม จากคลิปที่แล้วนะครับที่มองว่าน่าจะมีการย่อก่อนที่จะมีการไปต่อนะครับ ตอนนี้ btc ก็มีการย่อตัวลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนจะย่อจบไหมนะครับ ต้องรอดูกันนะครับ ถ้าหากอีก สอง ชั่วโมง time frame สี่ ชั่วโมงมีการปิดแท่งเป็นแท่งเขียวทึบๆหนาๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นการย่อที่จบนะครับ หรือหากมีการย่อตัวต่อนะครับ ก็อาจจะแตะที่แนว สองหกแปดห้าแปด นะครับ ถ้าหากแตะที่แนว สองหกแปดห้าแปด แล้วเด้งนะครับ ก็ยัง confirm ขาขึ้นอยู่นะครับผม ก็ลองดูนะครับว่าจะยืนยันการปิดการย่อเพียงอีก สอง ชั่วโมง หรือจะย่อต่อในช่วงค่ำคืนนะครับผม ก็ถ้าหากปิดในช่วง สอง ชั่วโมงนี้เป้าที่น่าจะไปถึงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นะครับผม เป้าต่อไปนะครับ ถ้าหากย่อจบจุดนี้ก็สวยนะครับ เพื่อนๆ ต้องลองเอาไปวิเคราะห์ดูนะครับว่าคลิปนี้ผมลงคลิปนะครับ น่าจะลงสักประมาณ สอง วันต่อครั้งนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับผม วันนี้ไม่ได้วิเคราะห์รวมหลายๆเหรียญนะครับ ก็มาวิเคราะห์เดี่ยววิเคราะห์แยกไปก่อนนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่มีกระดานเทรดเล่นนะครับ ก็แนะนำนะครับ OKX นะครับผมอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปสมัครดูนะครับ ถ้าหากยังไม่มีกระดานนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้วิเคราะห์เหรียญไหนนะครับ คอมเมนต์เพิ่มเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆดูในคลิปวิเคราะห์เต็มๆนะครับผมวันนี้ก็มาเฉพาะกิจนะครับ มาดู bitcoin นะครับ ก็ตรงตามที่เราคิดเอาไว้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจากที่ได้วิเคราะห์ไปครั้งก่อนนะครับ ก็คือมองว่าน่าจะมีการย่อตัวลงมานะครับ วันนี้ก็ย่อตัวลงมาแรงนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังไม่หลุดแนวรับขาขึ้นนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อนะครับผมอ่านี่ก็ยังเป็นภาพที่มันย่อลงมาแล้วนะครับ ก็เราก็มองว่าน่าจะไปต่อด้วยทรงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะมันลงมาแตะเส้นแนวรับที่สำคัญอยู่พอดีเลยนะครับเพื่อนๆ อาจจะลงได้อีกนิดนึงนะครับ ถ้าหากแตะแนวที่ผมบอกนะครับ ก็คือแนว สองหกแปดห้าแปด นะครับ ถ้าหากไม่หลุดก็มีโอกาสไปต่อนะครับผม ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผม แต่ถ้าหาก สอง ชั่วโมงนี้นะครับ ถ้าหากว่า สอง ชั่วโมงนี้มีการปิดเหนือ สองเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง นะครับ ปิดแท่งเขียวได้ แท่งนี้ก็อาจจะเป็นแท่งกลับตัวในแท่งต่อไปก็ได้นะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับผม แต่เป้าเป้าเป้าน่าจะอยู่ที่ สอง เก้าสามห้าศูนย์ ยู เอส ดี ที นะครับ ลองเอาไป ประกอบการวิเคราะห์ดูนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย